ดีครับสำหรับเพื่อนๆชาว Royal Enfield ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการขับขี่ Royal Enfield พร้อมกันทั่วทุกพื้นที่นะครับ โดยเพื่อนๆที่อยู่ย่านกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็รวมตัวกันที่ทางเมืองทองธานีนะครับ ตลาดอัศวรรณโดยวันนั้นเนี่ยเรานัดหมายกันประมาณ เจ็ดโมงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามีฝนตกมาตลอดทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็ รอดูว่าสถานการณ์ตอนเช้าจะเป็นยังไง ปรากฏว่าตอนช่วงเช้า ก็ ฝนซาลงไปพอสมควรเลยแต่ถนนยังเปียกอยู่เลยนะครับ แล้วก็ นัดหมายกันแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็ก็มารวมตัวกันที่จุดนัดหมายเลยนะครับ วันนี้เนี่ยน่าจะรวมกันมาได้ประมาณ จุดนี้ประมาณสักสี่ร้อยคันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีกิจกรรมต่างๆ หลายๆกิจกรรมมากมายนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมชมติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็การขับขี่บรรยากาศการขี่รถเป็นอย่างไรนะครับ เราติดตามชมต่อไปนะครับ ครับแล้วก็จุดแวะจุดแรกของพวกเรานะครับก็คือทำบุญที่วัดโพสี อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มีแวะให้พวกเราเนี่ยพัก สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำบุญแล้วเดี๋ยวก็เราจะเดินทางกันต่อที่ไปยัง ตัวเมืองของสุพรรณบุรีนะครับก็คือไปที่ลูกหลานพันมังกรนะครับก็คือถ่ายรูปที่จุดนี้ นะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับพอถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เตรียมเดินทางที่จะมุ่งหน้าไปยังร้านอาหาร นะครับที่เรานัดหมายไว้นะครับร้านอาหารที่เรานัดหมายเนี่ยอยู่ในอำเภออู่ทองนะครับโดยใช้ระยะเวลาขี่จาก ที่จุดที่เราพักถ่ายรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นระยะระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ไปถึงที่ร้านอาหารในช่วงเวลาประมาณ เกือบเกือบเที่ยงพอดีนะครับแต่ก็ลองชมดูนะครับว่าเราเดินทางกันยังไงต่อไปนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับที่สิ่งที่ขอชื่นชมเลยของผู้จัดก็คือการจัดเตรียมเกี่ยวกับสถานที่นะครับที่เราจะไปจุดต่างๆ การเตรียมเกี่ยวกับการเดินทางนะครับตามจุดแยกต่างๆหรือว่ามาแชลหรือว่า จุดที่เราจะมีการบอกว่าจะต้องเลี้ยวไปทางไหนบ้างเนี่ยเป็นการดำเนินการที่ดีมากๆเลยนะครับในครั้งนี้ของชื่นชมเลยนะครับว่าเป็นการจัดการที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการขับขี่ที่มีจำนวนคนอยู่ประมาณสักสี่ร้อยคน สี่ร้อยคนได้เนี่ยถือว่าเป็นการจัดการที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยอันนี้ครับขอชื่นชมนะครับ แล้วก็การขับขี่ของพวกเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นระเบียบดีนะครับตั้งแถวดีนะครับแล้วก็ไม่แทรกแซงกันมากนะครับขี่เป็นแถวเป็นแนวดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระเบียบในการขี่ค่อนข้างดีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ สิ่งนี้ก็เพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนเนี่ยก็ มีความตั้งใจที่จะเข้ามา ทำกิจกรรมจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขี่ต่อไปที่อำเภออู่ทองนะครับ ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าก็กำลังหิวเลยนะครับท้องฟ้าวันนี้เนี่ยเราเจอทั้ง ฝนเจอทั้งแดดนะครับถ้าเราดูท้องฟ้าเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกต่อไปหรือเปล่านะครับซึ่งแต่พอเราแวะรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่ออีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะแยกย้ายกลับก่อนก็ทางผู้จัดก็สามารถบอกว่าก็สามารถแยกย้ายกลับก่อนได้ในช่วงหลังจากรับประทานอาหารกลางวันนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะขี่มาระยะทางไกลเหมือนกันก็ต้องการที่อยากจะกลับ ไปพักผ่อนนะครับตอนนี้เราก็ เดินทางออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็อีกไม่นานก็จะถึงร้านอาหารแล้วนะครับ ซึ่งร้านอาหารก็น่าจะต้องเป็นร้านอาหารที่มี เอ่อ ลักษณะที่ เตรียมการรองรับสำหรับจำนวนคนที่มากพอสมควรนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางผู้จัดเนี่ยน่าจะเตรียมการไว้ เอ่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูการจอดรถนะครับ นี่พวกเราก็จอดเรียงกันเลยนะครับ อยู่ใน ในสถานที่เรารับประทานอาหารนะครับ ก็คือเป็นที่พักด้วยนะครับ แล้วก็ มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ด้วยนะครับ จริงๆในวันนั้นเนี่ยเรามาถึงที่ร้านอาหารเนี่ยก็ช่วงประมาณเกือบๆจะเที่ยงพอดีนะครับ แต่ด้วยว่าจำนวนคนที่เยอะนะครับ ทำให้ต้องมีรอคิวนานพอสมควรนะครับ ตอนนี้เรื่องการจัดการเกี่ยวเรื่องอาหารอาจจะทำให้บางท่านเนี่ยรู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยพอจึงพอใจเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวเรื่องนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าก็ยังพอรับได้อยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ แยกย้ายกันกลับนะครับ น้องโอลิฟของผมเนี่ยก็เล่นน้ำฝนสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับ ก็เปียกตามไปนะครับ วันนี้เปียกแดดแล้วก็เปียกนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ